กราบสวัสดีสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับแอดมินได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ สิบหก ตุลาหกห้านะครับคุณหญิงงามใจนะครับคุณหญิงงามใจนะครับ รัฐบาลคุณหญิงงามใจนะครับ ให้มานะครับให้หลักเก้านะครับเด่นเก้าวิ่งเก้าลูดเก้านะครับสายวิ่งสายลูดชอบเก้างวดนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชม สองตัวนะครับ เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า เก้าสี่ เจ็ดสาม สามสี่ เก้าสาม สามตัวนะครับท่านผู้ชม เก้าเจ็ดสาม สี่เจ็ดสาม สี่เก้าสาม สี่เจ็ดเก้าเม็ดเดียวนะครับสามตัวนะครับสามเก้าสี่ สามเก้าสี่ สองตัวนะครับเก้าสี่เก้าสี่นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับคุณหญิงงามใจนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ตามต่อนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ สิบหก ตุลาหกห้านะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับรัฐบาลไทยออมสินนะครับ แอดแวนะครับแอดแวนะครับให้มานะครับท่านผู้ชม สองตัวให้มานะครับวิ่งลูดเจ็ด วิ่งลูดเจ็ดนะครับ หลักเจ็ดหลักศูนย์นะครับ เด่นเจ็ดวิ่งเจ็ดลูดเจ็ดนะครับลองให้หลักศูนย์นะครับจับคู่นะครับท่านผู้ชม เจ็ดศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด ศูนย์ห้า ศูนย์แปด เม็ดเดียวนะครับเน้นนะครับเจ็ดสี่ เจ็ดห้า สามตัวให้มานะครับท่านผู้ชมศูนย์เจ็ดสี่ ห้าเจ็ดแปด หนึ่งเจ็ดห้า ศูนย์เจ็ดสี่ ห้าเจ็ดแปด หนึ่งเจ็ดห้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอปแวนะครับผิดถูกขออภัยนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชอบก็จัดนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ สิบหก ตุลาหกห้านะครับย่าศรีปทุมมานะครับแอดเอื้อยล่านะครับแอดเอื้อยล่านะครับย่าศรีปทุมวันนะครับข้อมูลบนนะครับท่านผู้ชมข้อมูลบนข้อมูลล่างนะครับข้อมูลบนนะครับห้าห้าแปด ศูนย์ห้าแปด ห้าห้าแปด ศูนย์ห้าแปด สองตัวบนนะครับท่านผู้ชมห้าศูนย์ ห้าห้า ห้าแปด ห้าศูนย์ ห้าห้า ห้าแปด ข้อมูลล่างนะครับท่านผู้ชม สองหก สองเก้า สองหก สองเก้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ย่าศรีปทุมมา แอดเอื้อยล่านะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับสุดท้ายท้ายสุดฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับโชคดีมีโชคกราบสวัสดีครับ